ผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานในโรงพยาบาลเก่าที่ถูกทิ้งร้างมาหลายปีแล้ว โรงพยาบาลนี้เคยเป็นสถานที่รักษาผู้ป่วยที่มีอาการหนักในช่วงสงคราม แต่เมื่อสงครามสิ้นสุดลง โรงพยาบาลก็ถูกปิดตัวลงและทิ้งร้างอย่างยาวนาน เธอเป็นส่วนหนึ่งของทีมทำความสะอาดที่ต้องไปเก็บข้าวของในโรงพยาบาลเก่าที่ถูกทิ้งไว้ แต่ไม่สามารถหาคนอื่นมาช่วยได้ เพราะทุกคนกลัวว่าโรงพยาบาลนี้จะมีอะไรแปลกประหลาด เธอจึงต้องไปทำงานในช่วงเย็นคนเดียว ขณะที่เธอกำลังเดินสำรวจในห้องพักของผู้ป่วย เธอเริ่มได้ยินเสียงกระดิ่งที่เคยใช้ในห้องฉุกเฉินดังขึ้นมาเบาๆ โดยที่ไม่มีใครอยู่ในห้องนั้น เมื่อหันไปดู เธอก็เห็นแสงไฟจากห้องด้านหนึ่งกระพริบเหมือนมีคนเดินผ่าน แต่เมื่อเดินเข้าไปก็ไม่พบใครเลย เธอคิดว่าอาจจะเป็นเพราะไฟเก่าหรือเครื่องใช้บางอย่างที่ยังทำงานอยู่ แต่ความรู้สึกที่ตามมาก็คือ ความเย็นที่ชวนขนลุกและเสียงกระซิบเบาๆ ที่เหมือนกับเสียงของคนที่เจ็บปวดเมื่อเธอกำลังจะเดินกลับ เธอเห็นภาพเบลอๆของผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ที่มุมห้อง ใส่ชุดขาวและหน้าเธอเหมือนคนป่วยที่เคยรักษาที่โรงพยาบาลนี้ หญิงสาวรู้สึกถึงแรงกดดันเหมือนกับมีใครสักคนกำลังจ้องมอง แต่เมื่อหันไปมองอีกครั้งก็ไม่เห็นอะไร ต่อมาเธอเล่าประสบการณ์นี้ให้กับทีมงานคนอื่นๆฟัง แต่ไม่มีใครเชื่อ แต่หลังจากนั้นก็มีคนเริ่มบอกว่าเคยเจอเหตุการณ์แปลกประหลาดในที่นั้นบ่อยๆ เช่น เสียงฝีเท้าที่เดินตามหลัง หรือการเห็นเงาเดินไปในห้องที่ว่างเปล่า หลายครั้งที่ผู้คนที่เข้าไปทำงานในโรงพยาบาลเก่ารายงานว่าได้ยินเสียงแปลกๆ เช่น เสียงผู้ป่วยร้องขอความช่วยเหลือ หรือเสียงกระดิ่งที่เคยใช้ในห้องฉุกเฉิน แม้ว่าจะไม่มีใครอยู่ในห้องก็ตาม นี่ทำให้เกิดการพูดถึงเรื่องราวเหล่านี้ในหมู่คนท้องถิ่น และทำให้โรงพยาบาลเก่ากลายเป็นสถานที่ที่ผู้คนหลีกเลี่ยงที่จะเข้าไปในช่วงกลางคืนเรื่องเล่าแบบนี้ยังคงเป็นตำนานที่ถูกเล่าต่อกันไปเรื่อยๆ และบางคนที่เคยไปที่โรงพยาบาลเก่าก็อาจจะได้สัมผัสกับประสบการณ์ที่คล้ายกัน ทำให้สถานที่เหล่านี้ถูกมองว่าเป็นที่ที่มีความลึกลับและสิ่งเหนือธรรมชาติซ่อนอยู่